สบายดี สวัสดี สวัสดีนะลูก โชค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาหากิโลมื้อนี้
จิโปก
จิโปม
ฮะพี่บอกมาเลย
ได้สองตัวแล้ว ได้สองตัวแล้ว
ทางไม้บัดนี้
เดี๋ยวขอดูก่อน ให้น่ากลัวหน้าตาน่ากลัวมากเลย
ดู จิโปมนี่นะ นี่สองตัวแล้ว
<laughs> หน้าตาน่ากลัวมากเลย
หมานหมานหมาน อ๋อยุงหลายๆ
หน้าตา หน้าตาน่ากลัวมากเลยอ่ะ
อืม
จีราน่า
จะได้สิได้มันนี่
หากไม้หลาย ชับเลยเลยหากไม้กับกันหากใหญ่ หูมันลี่ได้ ที่หล่อนี่ค่ะ มันมันมันอันนั้น มันเปลวมัน อ๋อยุง เห็นบ่เฮ้ย
มันจะซับอยู่เด้อตัวนี้ เลิกแท้
เลิกแล้วใกล้สิถึงแล้วสะเลิกอะ
โอ้อืม
ยุงก็พอยุงได้นี่ น้องโซกไปนู่นแล้วน้องโซก
เฮ้ยหามาอีกแล้ว
อยู่เลิกปานนั่นก็ยังมีหากไม้
ว้าวต
ได้ยัง
บ่
บ่ได้ซ้ำ
เลิกเลย
เลิกก็ขุดแล้วนะกระเทินขุดเลย
ผู้บ่เสียนะขุดได้
นั่นเลย ขุดลงไปเลยมันอยากเสียเลยเด้
แล้วติวส้ม
ขุดออกกว้างๆเลยแหละจึงบ่เสียหั่นเด้ ขุดเออขุดเป็นอยู่ว่าได้อีกแล้วพี่น้อง
ไหนที่นั่งไหน
ตัวใหญ่ๆเลย
หา
มันมืดมันบ่อยากเห็นเนาะ
จิปอมหรือหรือจิโปมหรือว่าจิหล่อ เดี๋ยวจ้า
เห็นบ่ฮู้น่ะ
มารับชม ช่องใหม่เด้อจ้าเว่าผิด เว่าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อ ได้ ได้ตัวหนึ่งแล้วมันมันติล่ะ <laughs> เราได้สามตัวแล้ว
สามสามสาม
ไปไปดูกันเลย
เดี๋ยวอดเขาเถอะเดี๋ยวเขาก็ได้ของแม่อะ
บอลังแล้วก็มีไอ้ปิ๊กเนาะ ไอ้จอยกับ ลานโซ
อันนี้เป็น
่
ช่อง
ปลาหา
สาวเปิ้นทะแขกเด้อจ้ะ
โฟม
เพิ่นก็มานำเนาะมากับแฟนเพิ่นเนี่ยแฟนเพิ่นขุดอยู่
เรื่องที่โฟมน้ำก็เกาะหัวแล้วตอนนี้
<laughs>
อันนี้
ขุดลึกๆขุดไวๆนี่มันอยากง่ายหู้เด้จิหล่อนี่เออ
หาไหมครับ อันนี้ก็เอ้ยจอย
มันมีหากไม้ซับเลย
สาวจ่อยเซโนฝากนี่เด้อพี่น้องเพิ่นเปิดซองใหม่ที่สองมื้อนี้แล้วจ้าฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เพิ่นนี่เด้
ได้สิบตัวถือว่าเก่งแล้วนะนี่นะ
อ
ก็ได้มาสิบตัวนี่
ฝนตกพี่น้องมันก็เลยฝนตกลงมาที่ขวย
มันบ่อยากเห็นมัน
โฟมมันก็เลย
แต่มันโตใหญ่อะไรเนาะ
ลกเนาะ โฟมก็เลย
ชุดละขึ้นมา
สุดละ อ่ะเด้แล้วอ่ะ ฮะนะในตีนน่ะอ่าเบิ่งแม่เพิ่นขุดออกเพิ่นขุดมันออก
ทับหัวมัน
อือ เกือบบ่ได้เห็นไหมน่ะ เออน่ะมันมุดอยู่ในอันควายเพิ่นอันขุดนะ
สองตัวจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็จะเอาอันนี้มาให้กับข้าวกินตอนแรงเนาะ
มาขัวกินแซ่บๆเลย
เนื้อขัวแล้วก็เนื้อป่น
มาป่นลวกผักโอ้ยอาหารบ้านเฮา
ป่น
อาหารบ้านนา ได้บ่เอออยู่หนทางนี่ ขุดง่ายอยู่บ่มี
จะยิบโลแหละ
ได้สาม
อย่าลงทางนะ
หืม
<laughs>
อ่ายุงครบหน้าผากลูกมึงดูมึงดูดูเอาเด้ สิตบไหมผัด สองโตพุ่นน่ะ
อย่ามือโจ๊ก น้ำฝน
โอ้ขี้เข็บหลายเท่าได้หลังเอ้ย
แม่งนั่นนะ
เห็นแต่บักว่างเลย
ตัวใดเจอแต่ขี้เกียจไม่งอด
เออมันงอดได้หลังเอ้ย จักเห็นไผดอกอันขุดจิหล่อนะมักจกหู
ข่อยนี่แหละ
แล้วแต่ผู้เคยได้ผู้บางคนก็ขุดไปนำ ขุดแล้วก็จกหูมัน
โอ้พุดน้ำกันพุดน้ำ
มันขี้
ใช่
ขี้เข็บเป็นแมงงอด
โอ้ยหลามอยู่ครับ
ติงแน่ลูกเอ้ยยุง มาเที่ยวป่าได้บ่นี่ บ้า
เอา
เฮ้
ได้อีกแล้วพี่น้อง
เฮ้ เฮ้
ตัวใหญ่ใหญ่
เฮ้
<laughs> ตัวใหญ่ขนาดเลย จิหล่อยามนี่ กำลังออกปีกเนาะ
เอ้ยมันกัดดิ
อืออือ นี่ได้ขวดเราใส่กันได้ ใส่ขวดนี่เอา ถือง่าย ได้แล้วได้แล้ว
แม่นอยู่ว่าตัวนี้
เห็นอีกล่ะ เห็นขวายอีกแล้ว
แม่เขาทำไม
ได้อีกแล้ว หาโตบาทนี่ หาโตเลยได้พี่น้องเอ้ย หลายหลายกิโล ผู้ใดขุดเป็นนี่ได้หลาย
แม่น้องเขาด่ะ
น้องไผ
น้องไผบุมี
น้องหน้าเขาเลย
นาเขาสิบอก
นี่เลย อ่ะโมแม่นสิ
เพลงหมอนแท้สุด
จะปวกเต็มอยู่ไง บ้าถูกปวกบัน
มันอยู่ทับกันกับหูปวกใดเนาะเปิ้นบางทีกะ
ไปทางหนึ่งพวกทาง
อืม มันอยู่ใกล้กับหูปวกนั่นล่ะ
เอ้ยครับ
นั่นซับอีกแล้ว
กับหัว
ซับอีกแล้วซับอีกแล้ว
อ่าน่ะมันตกยังอ่ะ
เออ ซับหัวบัดนี้
อืม
อู้หลาย
หกโตเลยเด้อบัดนี้เด้อ
ยิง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 
ตบ
ไปแล้ว
<laughs> สบายอันนั้น อ่ะ จะได้ลาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบาทนี่ ยุ่งหลายพี่น้องเอ้ย ได้เป็นสิบเจ้าโตนี่แหละ กิโลก็ จะได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อบาทนี่ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้เด้อ คลิปใหม่มือใหม่ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆสวัสดีครับเด้อลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม